สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยจะทำไก่ผัดพริก เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะนะ ก็จะมีพวกไอ้นี่จ้ะเดี๋ยวจอยจะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง จอยมี อันนี้จ้ะมีแครอทแล้วมีพริกปาปริก้าจ้ะนะมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองจ้ะนะในนี้ มีหน้าอกไก่จ้ะนะหน้าอกไก่ หั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะหั่นเป็นชิ้นเป็นลูกเต๋า ต้นหอมซอยจ้ะ แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบจ้ะนะจอยอบเอาเองซื้อแบบดิบมาแล้วก็มาอบเอาเองจ้ะอย่างนี้เนาะ อันนี้หอมหัวใหญ่จ้ะหั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะนะเห็นไหมเพื่อนๆนี่ หอมหัวใหญ่จ้ะ กระเทียมสับจ้ะ ผงโกกินะ ผงทอดกรอบโกกิจ้ะแป้งประกอบอาหารเนี่ยโกกิเนี่ยจ้ะนะ แล้วก็รสดีจ้ะรสหมูรสไก่รสอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบจอยมีรสไอ้นี่จะรสเห็ดหอมจอยก็เลยมาใช้ให้มันหมดก่อนจะหมดอายุเนาะ ซีอิ๊วฝาเขียวจ้า น้ำมันหอยจ้า แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลด้วยนะเพื่อนๆนะอย่าลืมน้ำตาลด้วยจ้ะ แล้วจอยจะใส่พริกเผาลงไปจ้ะนะพริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะนะไม่ต้องเผ็ดมากจะเอาใส่เพื่อมีความให้เขาเป็นสีสวยงามจ้ะ มาจ้ะมาลงมือทำกันเลยจ้า จอยจะผสม ไอ้นี่ลงไปจะแป้งโกกิลงไปในไก่จ้ะไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆนะ ใส่รสดีลงไปด้วยจ้ะ ไก่เขาจะได้มีรสชาติเข้มข้น คลุกเคล้าจ้ะไม่ต้องเติมน้ำนะเพื่อนๆนะ เพราะไก่เขาก็ยังมีน้ำอยู่จ้ะ จ้ะคลุกเคล้าแบบนี้ เราจะนำไปทอดกรอบก่อนจ้ะ คลุกได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆประมาณนี้พอจ้า ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะเพื่อนๆจะได้นำไก่ลงไปทอดจ้ะ ไม่ต้องร้อนมากจ้ะใส่ไก่ลงไปจ้า จอยไม่ถนัดในถุงมือนะตอนนี้จะไม่ใส่ถุงมือละ อย่างเงี้ย ก็จะเอาเหลืองประมาณนี้พอจ้ะนะเพื่อนๆนะ เหลืองมากกว่านี้ไม่ได้จ้ะ มันจะแข็งเกินไป ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้ะ หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปจ้ะ เราจะใส่หอมหัวใหญ่กับ ผักไอ้นี่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ซีอิ๊ว ขาวลงไปจ้ะ รสดีนิดหน่อย เพราะว่าไก่เขามีรสออก เข้มข้นแล้วเพื่อนๆนะ ออกเค็มๆเข้มข้นละ ตัวผักก็คืออย่าให้เค็มมากแค่นั้นจ้ะ ใส่ไอ้นี่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือพริกเผาจ้ะ น้ำพริกเผาเนาะ ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะ เขาก็จะมีความเผ็ดจากน้ำพริกเผานะเพื่อนๆนะ นิดๆจ้ะ แล้วแต่น้ำน้ำพริกเผาด้วยนะเพื่อนๆนะ บางยี่ห้อบางยี่ห้อก็ไม่ได้เผ็ดเลย บางยี่ห้อก็เผ็ดมากจ้ะ ต้องเลือกด้วยจ้ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ต้องซื้อแบบที่แบบไม่เผ็ดเลยจ้ะ ใส่ลงไป จอยใช้ของตาอะไรก็ไม่รู้ นิปุ้งนิโป้อะไรประมาณนี้มั้งเพื่อนๆจำไม่ค่อยได้ น้ำพริกเผาบ้านเราก็มีหลายหลายสูตรนะเพื่อนๆนะ เลือกเอาเลยจ้ะ โทษทีเด้อเพื่อนๆเด้อข้างบ้านเขาทำอะไรก็ไม่รู้จ้ะ ตึงตึงตึงอยู่จ้ะ นะข้างบ้านทำนู่นทำนั่นทำนี่จ้ะ ไม่รู้เขาซ่อมอะไร ก็ก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะ ใส่ไก่ลงไปจ้ะ ไก่ที่ทอดเอาไว้แล้วจ้ะ ใส่ลงไป ที่บ้านลูกๆกับสามีชอบเมนูประมาณนี้จ้ะเนื้อผัดน้ำมันหอย ไก่ผัด พริกเผาเม็ดม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยจ้ะนะ เขาก็จะชอบประมาณเนี้ย อันนี้ก็เสร็จ พอไก่สุกแล้วคือก็ไม่ต้องผัดนานจ้ะผักก็ไม่ต้องให้สุกเกินไป ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ แต่ใครอยากจะให้แบบสีสันสวยงามก็ทอดพริกแห้งโรยลงไปด้วยจ้ะ นะจอย ไม่ทำจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองเพราะว่า พวกพี่แอนดี้เขาก็ไม่กินเมล็ดเม็ดพริกกับเพื่อนๆส่วนใหญ่จอยจะกินไง ตอนนี้จอยไม่กินจอยก็ไม่ใส่จ้ะ รอให้เย็นแล้วค่อยใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะเพื่อนๆนะอย่าไปใส่ อย่าไปใส่เลยเดี๋ยวมันจะไม่กรอบจ้ะรอให้เขาเย็นก่อนแล้วค่อยใส่ เมล็ด มะม่วงหิมพานต์ทั่วจ้ะ แต่จอยใช้วิธีในการอบเอานะ นี่ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะ นี่จ้ะพอเขา ไม่ร้อนมากก็ใส่ลงไปจ้ะใส่เม็ดไอ้นี่ลงไปพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ลูกสาวชอบจ้ะแอนดี้ก็ชอบทุกคนชอบหมดนะจ้ะ แต่น้องไม้เนี่ยอาหารโปรดของน้องไม้จ้ะนะเมนูเนี่ย เขาก็เดี๋ยวเขาก็หาทานกันจ้ะทีเนี้ย ทำง่ายๆสไตล์เราเองนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ